เห็นแล้ว
มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันเปิดเทอมนะคะ เปิดหลายวันแล้วล่ะแต่วันนี้มาทำความสะอาดนะคะ กับเด็กๆนะคะ กวาดใบไม้นะคะ มาค่ะ มาไปกวาดด้วยกัน ใบไม้หลายนิดนึงนะคะนี่ต้นบักมี่นะคะ
ทำไม่เป็นค่ะอันดาทำเป็น
กวาดกองเดียวนะคะ ก่อนเดี๋ยวให้เด็กๆมาช่วยหอบนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ กวาดอีกนิดหน่อยนะคะ เราต้องทำความสะอาดเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็น วันเปิดเทอมวันแรกนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆมาหอบช่วยอีกทีนึงนะคะ แล้วค่อยเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กูจะเอาไปลงเฟซ
คลิปเรียว คลิปเรียว อินสตาแกรม เปิดเทอมแล้วนะคะ เปิดเทอม ตอนนี้ก็มาทำความสะอาดวันที่ 15 พฤษภานะคะ 2566 นะคะ ก็เด็กๆก็แข่งขันกันมากเลยค่ะ โอ้ กวาดใบไม้ใหญ่เลยนะคะ ยายวันนี้จ้าป.6 นะคะ เริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ <laughs> เขินด้วยนะคะเขินด้วย <laughs> มีแต่คนสวยๆนะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรบ้างนะคะ น้องอะไรคะ เสื้อส้มก็สวยนะคะ น้องหอมพิซซ่าฮัทนะคะ ส่วนน้องอ้ำคนสวยนะคะทางนี้นะคะ เจ้าของแชมป์วาดภาพประจำโรงเรียนนะคะ ตอนนี้นอกจากจะวาดภาพเก่งแล้วก็ขายพิซซ่าเก่งแล้วนะคะ ก็ยัง ขยันทำงานด้วยนะคะ โอ้ดูแข่งขันมากเลยค่ะดูตึงตังมากเลยดู สุดยอดมากเลยนะคะ
ฝากติดตามช่องครูละมูลวโลหะด้วยนะครับ